สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับทุกคน ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดก็ระวังตัวกันด้วยนะ ไปไหนก็ใส่แมสกันด้วยนะทุกคน ล้างมือบ่อยๆนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ไทยครับผมก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับก็ถ้าไม่จำเป็นก็พยายามอย่าออกไปไหนนะพยายามกักตัวอยู่บ้านให้นานที่สุดนะครับจนกว่าแบบสถานการณ์ช่วงนี้จะดีขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีแต่ความสุขสุขภาพดีนะครับในช่วงตลอดปีใหม่ไทยนี้นะครับอยากจะให้คอยติดตามทีม vcf ของเราด้วยนะครับในการแข่งขันที่จะมาถึงในทัวร์นาเมนต์ข้างหน้าแล้วก็ซีซั่นหน้าด้วยครับพวกเราจะทำให้ดีที่สุดเจอกันครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดอย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะครับ และวันนี้ผมก็มาขออวยพรให้ทุกคนมีแต่ความสุขในช่วงปีใหม่ไทยนี้นะครับ ฝากเชียร์ทีม Valencia CF Esports กันต่อไปด้วยนะครับเพราะเราจะทำผลงานให้ดีที่สุดด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้แฟนๆ Valencia ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง และดูแลตัวเองมากๆนะครับ
ขอให้มีความสุขกันนะครับในช่วงสงกรานต์นี้ก็ช่วงนี้พยายามอย่าออกไปไหนกันนะครับโควิดระบาดหนักมาก ส่วนใครที่จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับผม
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
สุขสันต์วัน
สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ ไป
ไปเที่ยวกันก็ระวังตัวด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดมันระบาดนะระลอกใหม่ก็ใส่แมสป้องกันพกแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับ
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ ก็สังสรรค์อะไรก็ใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับ จะได้ห่างไกลจากโควิดนะครับ เราจะผ่านโควิดไปได้ครับสู้ๆขอบคุณครับ
เยี่ยม บาย